สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการลบพื้นหลังรูปภาพนะคะ เพื่อที่จะนำไปทำเป็นภาพโปรไฟล์ หรือภาพบนหน้าปกแฟ้มรายงานต่างๆนะคะ ไม่ต้องใช้โปรแกรมให้ยุ่งยากเลยนะคะ โดยอันดับแรกให้เข้าไปที่ Google Chrome นะคะ หรือเว็บเบราว์เซอร์ที่เรามีนะคะ จากนั้นก็พิมพ์หานะคะเว็บไซต์ remove bg ตัวนี้นะคะ คลิกเข้าไปได้เลยจะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกที่นี่เลยค่ะ www.remove.bg นะคะ คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ โอเค จากนั้นนะคะมันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ให้เราทำการอัปโหลดรูปภาพที่เราต้องการจะทำเป็นภาพโปรเลยค่ะ สีฟ้าๆ อัปโหลด Image นะคะค่ะ จากนั้นก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการได้เลยสำหรับวันนี้ก็จะใช้เป็นรูปนี้นะคะ แค่คลิกรูปภาพขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์ PC หรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ย เราจะคลิกรูปหนึ่งครั้งแล้วก็คลิก Open นะคะเว็บไซต์นี้นะคะ ก็จะทำการลบพื้นหลังออกให้โดยอัตโนมัตินะคะ ก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะคะด้านล่างจะเป็นประวัติที่เราเคยทำเนาะ แล้วก็จะโหลดเอาแค่รูปปัจจุบันที่เรานำเข้ามานะคะ จากนั้นเมื่อตัดพื้นหลังได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งโปรแกรมตัดให้อัตโนมัติเลย ให้คลิกดาวน์โหลดค่ะ ดาวน์โหลดสีฟ้าด้านบนนะคะ คลิกหนึ่งครั้งรูปภาพก็จะถูกดาวน์โหลดลงมาเก็บไว้ในอุปกรณ์ของเราเรียบร้อยนะคะ จากนั้นให้เราไปดูที่ในโฟลเดอร์นะคะทั้งในคอมพิวเตอร์ PC โน้ตบุ๊กหรือในอุปกรณ์ Android ของเราหรือในแท็บเล็ตโทรศัพท์ของเรานะคะ ภาพจะถูกดาวน์โหลดลงมาอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะคะ ก็ให้คลิกเข้าไปดูแล้วก็เปิดขึ้นมาดูนะคะ แสดงโดยแกลเลอรี่โอเค นี่ก็จะเป็นภาพที่เราได้นะคะ จากการนำภาพเข้าไปลบพื้นหลังด้วยเว็บไซต์ remove.bg นะคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถนำภาพนี้นะคะ ไปใช้งานได้ตามความต้องการแล้วค่ะ